ในสภาวะขาลงเนี่ยนะฮะนักลงทุนที่ลงทุนในทองคำแท่งหรือในหุ้นเอง เนื่องจากว่ามันไม่สามารถที่จะทำ short position ลงมาข้างล่างได้ เพราะฉะนั้นในจังหวะที่เป็นขาลงเนี่ยนะฮะการเล่นทองคำแท่งอาจจะอันตรายนิดนึง
อืม
เพราะอะไร เพราะจังหวะย่อ rebound ขายค่อนข้างดูยากมากว่ามันจะ rebound ไปถึงเท่าไหร่ แล้วเราจะขายตรงเท่าไหร่
อืม
เพราะฉะนั้นโดยหลักการนะถ้ามันเป็นขาลงควรที่จะใช้ในส่วนของ future เข้ามาช่วย ก็คือ
อืม
rebound short
อืม
ลงมาต่ำ กว่า low นะฮะก็คือทำกำไร rebound short
ครับ
น่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้ เพราะเราจะเล่นโดยไม่ฝืนเทรนด์
มันยังมีตัวที่จะเป็นตัวช่วยในเรื่องของเอ่อเรื่องของการดูเทคนิค
ครับ
อย่างเช่น Fibonacci หรือตัว Moving Average ที่จะมาสัมพันธ์กับราคาเราอาจจะเวียนหัวหน่อย
ครับ
เราใช้ไหมฮะ
เอ่อก่อนหน้านี้ก็ใช้เหมือนกัน แต่ก็ตัดทิ้งไปหมด
ทำไมอะฮะ
เอ่อเพราะว่าพอลองเราลองไปดูจริง ๆ แล้วเนี่ยนะครับสมมุติว่าคนทั้งโลกใช้ฟิโบนัชชีเดียวกันนะก็คือดูว่าคนทั้งโลกเนี่ยมองอะไรอยู่
อืม อ๋อ
ใช้ประโยชน์ได้ไหมก็ใช้ได้เหมือนกันนะแล้วเราจะรู้ว่าคนทั้งโลกเนี่ยทำอะไร
ครับ
เพราะไม่ใช่เราคนเดียวที่ดูฟิโบนัชชี
อืม ครับ
คนอื่นก็เรียนมาตำราเดียวกัน ก็ใช้ในลักษณะคล้ายๆเหมือนกัน
อืม ครับผม
อ่ะก็ใช้ประกอบได้ไหมใช้ได้ดูได้
อืมอ่าฟิโบนัชชีเราก็บอกกันตรงๆแล้วกันว่ามันก็จะมีตัวเลขจุดของมัน
ครับ
แล้วเวลาเราลากพวก
ใช่
Fibonacci retracement หรืออะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
มันก็จะเห็นภาพว่า
แนวรับตรงไหนอ่าแนวต้านใช่เป้าหมายเป็นยังไงใช่ครับ
แนวรับแนวต้านแล้วแต่ว่าราคาเป็นไงเป้าหมายครับผม แต่เราไม่ใช้แต่เราใช้เพื่อที่จะดูคนส่วนใหญ่เขาคิดยังไง
ใช่
ทำไมต้องดูคนส่วนใหญ่เขาคิดยังไง
ครับต้องเอ่ออย่างนี้ฮะเนื่องจากว่าในตลาดเก็งกำไรนะฮะต้องบอกว่าเอ่อไม่ใช่เพียงแค่รายย่อยเท่านั้นนะฮะที่เข้ามาเล่น
ครับ
นะก็มีทั้งรายใหญ่นะฮะมีทั้งกองทุนนะฮะมีทั้ง hedging มีทั้งธนาคารกลางต่างประเทศก็เป็นผู้เล่นด้วยเหมือนกันนะครับต้องบอกว่าสิ่งต่างๆเหล่านี้นะฮะมันเป็นปัจจัยสำคัญที่
อืม
จำเป็นว่ามีคนได้ก็ต้องมีคนเสีย
อืม
ประเด็นคือ คนที่มีเเงินเยอะๆส่วนใหญ่จะเป็นคนหมู่คนที่มีเงินน้อยๆส่วนใหญ่จะเป็นคนหมู่มาก
หมู่มาก
ถูกไหมฮะ
ที่เขาเรียกแมงเม่าเนี่ยเหรอฮะ
อ่าใช่ประเด็น
ครับ
และอีกมุมหนึ่งก็คือคนที่มีเงินเยอะๆแต่มีจำนวนเงินน้อยอ่าจำนวนเงินเยอะแต่มีจำนวนคนน้อย
อ๋อก็คือพวก Big Brother ทั้งหลาย
บิ๊กบิ๊กทั้งทั้งหลายแหละ
อ่าฮะครับผม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อหลักการโดยวิธีการดูคือดูจิตวิทยาในเรื่องของมวลชนว่าณตอนนี้แมสทำอะไร
อ่า ถ้า mass ซื้อกัน bullish กันมาก
ลองคิดในใจนะฮะ ไปคุยกับใครที่ไหนถามเพื่อนเราพ่อแม่เรายังอยากจะซื้อครับผม
ๆทองขึ้น อ่า
แล้วใครขาย
เออ คนส่วนน้อยที่มีกำลังเงินมาก เขาก็อาจจะใช้จังหวะนั้นในการขายลงมา
ใช่ เพราะอย่าลืมนะฮะเอ่อไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่มันต้องมีการ match order ซึ่งกันและกัน
ครับ
มันจะไม่ซื้ออยู่ฝ่ายเดียวแล้วไม่มีคนขาย มันก็ไม่เกิดราคา
อืม
อ่าครับ
นะฮะ ซึ่งตอนที่ตลาดทองคำลงมาแรงจาก ห้าพัน หนึ่งพันห้าร้อย จุด หล่นมาประมาณสัก หนึ่งพันสามร้อย จุด อันนั้นก็เกิดเป็นเพราะว่าคนแมสก็เข้าไปซื้อ เพราะว่าเห็นเรื่องของสงครามเกาหลี
ถูกต้อง ใช่
คนที่มีตังค์เยอะ
ใช่ครับ
เขาก็ใช้จังหวะนั้นถล่มลงมา
ครับ
เป็นจังหวะ
ใช่ครับ
เราต้องดูจิตวิทยากันขนาดนี้เลย
ต้องมาถ้าอยากอยู่รอดจำเป็นครับ
อืม
อยากอยู่รอดต้องจำเป็น แล้วก็เราลองเข้าไปศึกษาดูนะครับว่าเอ่อทั้งทั้งทั้งเรื่องของ fundamental ในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยโดยปกตินะฮะเอ่อถ้าสมมุติว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ส่งผลบวกต่อราคาทองคำราคาจะขึ้น แต่ลองสังเกตดูฮะบางครั้งราคาขึ้นไปก็จริงฮะแต่มันขึ้นไปได้จุดเพียงแค่นี้กับข่าวดีแบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นข่าวดีแบบนี้จะทำให้ราคาทองอยู่ระดับเท่านี้ แสดงว่าตรงนั้นเนี่ยมีคนขายอยู่
อืม
แล้วมองได้ว่าตรงนั้นเป็นแนวต้านสำคัญ
อืม เออ ผมก็อยากรู้ คนบอกว่าแนวรับแนวต้าน แนวรับแนวต้าน จริงๆแล้วแนวรับแนวต้านในความเห็นของคุณจรณเวทคือ
คือมันไม่มีอยู่จริงครับ
อ้าว <laughs> หมายความว่ายังไงฮะ
สังเกตไหมฮะ รับทีไรไม่เคยอยู่
ครับ
ต้านทีไรมันเบรกตลอด
ครับ
แสดงว่าอย่าไปคิดมากกับแนวรับแนวต้านนะ เพียงแต่ให้รู้ว่าตรงนั้นคือระดับราคาตรงนั้น อย่าเอาไปยึดไปติดนะ
อย่าไปมั่นใจถึงขนาดนั้น
อย่าไปมั่นใจถึงนั้น เพราะอะไร เพราะถ้าสมมติว่าเราไปมั่นใจไปยึดติดกับมัน เราจะลงเงินไปเต็มที่เลย เพื่อเบสกับแนวรับตรงนั้นนะครับ
อืม อืม
สุดท้ายถ้ามันผิดทาง มันไม่มีโอกาสแก้ตัว
อืม ให้รู้ไว้ว่าจุดนี้อย่าไปบางทีคุณอาจจะไม่อาจจะไม่เรียกแนวรับแนวต้านก็ได้ อาจจะเรียกแบบว่าจุดที่คนรับซื้อพอสมควรคนอยากจะซื้อ
ครับ ครับ ครับ
จุดที่คนอยากจะขาย
ใช่
ใช่ไหมฮะแต่จริงๆแล้วมัน
ใช่
มันไม่มีอยู่จริง จริงๆมันสามารถที่จะผ่านไปก็ได้แล้วแต่
มันไม่มีอยู่จริง ถูกต้อง ถูกต้อง
ผมจะพูดได้ไหมว่าคุณจรณเวทให้ความสำคัญกับพวกบิ๊กบิ๊กทั้งหลายมาก ราคาหุ้นเคลื่อนไหวเป็นเพราะว่าพวกบิ๊กที่มีเงินมากแต่จำนวนน้อยเนี่ยเป็นคนเดินหน้าเกมมัน
ปฏิเสธไม่ได้ เพราะนั่นคือแฟกต์
คือเรื่องจริง
คือเรื่องจริง อย่าลืมนะฮะ โดยธรรมชาตินะฮะ ในเรื่องของการดำรงชีวิตอยู่นะฮะ แม้แม้แต่กระทั่งประเทศไทยของเราเองนะฮะ หรือแม้แต่ในเรื่องของในออฟฟิศก็ได้ มันก็มีทั้งขาใหญ่ขาเล็ก
ครับ
ถูกต้องไหมฮะ ขาเล็กก็โดนถล่มกดขี่แน่นอน
โดนกินตลอด
ง่ายๆครับ ในวงเพื่อนเราฮะ สมัยเรียน
อืม
นะฮะ ก็จะมีบุคบุคคลบางคนในกลุ่มเพื่อนที่เป็นแกนนำ แล้วก็มีลูกจ๊อกเนี่ยฮะ คอยตาม
แกนนำ
อ่า คอยตามแกนนำ ก็เป็นเรื่องปกติ อันนี้คือเรื่องธรรมชาติ
อืม
ในท้องทะเล
ครับ
มีปลาใหญ่ก็มีปลาเล็ก ปลาเล็กก็ต้องโดนปลาใหญ่กิน
เออ
เป็นเรื่องปกติธรรมชาติ ซึ่งเราต้องเรียนรู้และเข้าใจธรรมชาติ
นี่คือกลับมาในสิ่งที่สำคัญที่เราชอบมากที่สุด นั่นก็คือว่า สภาวะ
ครับ
แวดล้อม ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจสังคมการเมืองอะไรต่างๆ
ครับ
รวมไปถึงสภาวะในการอยู่ในสังคม
ครับ
ปลาใหญ่ย่อมกินปลาเล็กเสมอ
ถูกต้องครับ
เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะชนะ เราต้องเป็นพวกปลาใหญ่
เรามีสัตว์อยู่ที่ชนิดหนึ่งนะฮะที่เอ่อเขาจะอยู่พวกเดียวกับปลาใหญ่
คือ
แล้วเวลากินเนี่ยเขาจะไม่กินก่อนปลาใหญ่ เขารอให้ปลาใหญ่กินก่อน แล้วคอยกินเศษอาหารจากปลาใหญ่ทีหลัง
ครับ
เขาอยู่รอดได้ แต่อาจจะกินคำไม่ได้ใหญ่โตเท่ากับปลาตัวใหญ่
อืม
เหาฉลามครับ
การลงทุนเราควรเป็นแบบเหาฉลาม
ใช่ครับ
อย่าไปดักหน้าปลาใหญ่
ตายแน่นอน
เพราะปลาใหญ่เขาดูความเคลื่อนไหว เขารู้ความเคลื่อนไหวของเราตลอด
ใช่
เพราะฉะนั้นเราดูปลาใหญ่ก่อน ว่าปลาใหญ่เขาว่ายังไง
ครับ
ปลาใหญ่จะเอาทองขึ้น
ครับ
หรือปลาใหญ่จะเอาทองลง
ใช่
ถ้าปลาใหญ่จะเอาทองขึ้น ปล่อยให้มันขึ้นไปก่อน
ครับ
เราค่อยกินคำเล็กๆ
ค่อยไล่ตาม ค่อยกินตาม
ถ้าไปกินโอเวอร์เกินปลาใหญ่
สุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวปลาใหญ่ก็กลับมากินเอง ไม่ต้องห่วงครับ
อ่า ใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเราต้องดูภาพให้เป็นด้วยทำตัวเป็นนักลงทุนแบบเหาฉลามนี่แหละ
ครับ ครับ ครับ
จะเห็นภาพได้นะฮะ แล้วก็เรื่องของทางเทคนิค เรารู้แล้ว ดูภาพ ดูกราฟ ดูอะไรต่างๆ ดูว่ามันเป็นแนวโน้มขาขึ้น หรือว่าเป็นแนวโน้มขาลง แล้วก็เทรดตามนั้น เราอาจจะใช้เครื่องมืออะไรมาช่วยได้ไหมฮะ หรือว่าควรลากเส้นอย่างเดียว
ก็เอ่อแล้วแต่คนถนัดเหมือนกัน บางคนก็ถนัด moving average อ่ะก็ใช้ได้แล้วแต่คนนะแต่ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะไม่ค่อยเอ่อไม่ค่อยได้ใช้อะไรมาก
อ่า ครับ
นะเพราะพอลองเอามาใส่ในกราฟของตัวเองแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ค่อยได้ใช้
อ่านะฮะ
ครับ
ทีนี้ผมถามนิดนึง คุณจรณเวทเคยบอกว่าสไตล์ของคุณจรณเวทเนี่ย มันผสมผสานสองสไตล์ ระหว่างคุณลุงโฉลกกับคุณต้านของมัดเล็กกรุ๊ปซึ่งคุณลุงโฉลกเราก็บอกกันไปแล้วว่าเขาก็จะกินคำตามเทคนิคของเขา
ครับ ครับ ครับ
ส่วนคุณต้านเขาก็บอกว่าคนนี้ขอไวหน่อย
ครับ
แล้วสไตล์ของคุณจรณเวท
ครับ ต้องบอกว่าเนื่องจากว่าในในโดยหน้าที่ของผมเองนะฮะต้องแนะนำลูกค้า
ครับ
นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราก็ผสมผสานแนวคิดเหล่านี้ฮะเพื่อที่จะเสิร์ฟให้กับลูกค้าได้กิน
อืม
เนื่องจากว่าลูกค้าเนี่ยร้อยคนร้อยแบบ
อ่า
เพราะฉะนั้นการเสิร์ฟของลูกค้าในแต่ละคนนั้นก็แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาคุยกับลูกค้าก่อนว่าลูกค้าเป็นแนวไหน
อ่ะ ครับ ถ้านักลงทุนบอกว่าผมต้องการเล่นระยะยาวหน่อย
ครับ
อันนั้นอาจจะใช้เทคนิค
ของอ่าคุณลุงก็ได้นะใช้ระบบก็ได้เหมือนกัน
มาลง ดูระบบ
ดูระบบ
นะครับ และถ้าเกิดว่านักลงทุนคนนั้นบอกว่าผมรับความเสี่ยงได้พอสมควร แล้วผมต้องการที่จะให้มันสร้างกระแสเงินสดขึ้นมา
ครับ
ก็อาจจะใช้
อ่าก็อาจจะใช้ในส่วนของพี่พี่ต้านเข้ามาประกอบด้วยก็ได้ นะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะก็ต้องดูว่าตัวเราเองเอ้ยเข้าใจโดยหลักการคิดมากน้อยแค่ไหนแล้วสามารถที่จะยอมรับความเสี่ยงนั้นได้มากน้อยแค่ไหน
มันต่างกันตรงไหนฮะ
เอ่อต่างครับต่างต่าง
อ่า
นะโดยปกตินะของพี่ต้านเท่าที่ผมสังเกตดูนะจะเป็นในลักษณะของการดูภาพ macro ใหญ่ๆนะเขาจะเก่งเรื่อง macro นะฮะแล้วก็จะใช้วิธีการหา
อืม
time zone ของราคาแล้วก็ดูว่าจังหวะที่เราจะเข้าซื้อในแต่ละไม้เนี่ยโซนของราคาเนี่ยตรงไหนอย่างไรบ้างคือวางแผน
ครับ อืมนะฮะเออก็ดูตรงนั้นโซนของราคา
นะครับ ครับ
ที่จะซื้อหรือขายแต่ละไม้
ครับ
นะฮะแต่แต่คุณลุงโฉลกก็คือ
ตามระบบ
ตามระบบ
ครับ
แล้วแต่นะฮะคุณต้านอาจจะจะเรียกผิดระบบของเขาก็ไม่ได้เพราะเขาเล่นในเชิงของ
ครับ
การวางราคา
ใช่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 
กินสั้น นะครับเอาละฮะนี่ก็คือภาพรวมที่เราต้องดูกันนะครับ สิ่งสำคัญที่เราฟังกันโดยตลอดนั่นก็คือว่า สไตล์ของเราเป็นสิ่งสำคัญ เรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน
ครับ
และเราเป็นคนประเภทไหน ถ้าเกิดว่าเรารับความเสี่ยงได้มาก แล้วก็ชอบความรวดเร็ว คุณสามารถเล่นสไตล์ได้เร็วๆได้
ใช่สามารถเล่นสั้นได้
ถ้าเรา ไม่รู้จักทองมาก หรือรับความเสี่ยงได้น้อย หรือว่าต้องการทำตามระบบ อันนั้นก็
ก็สามารถใช่
ให้ระบบ พาไปนะฮะก็อยู่ที่
ครับ
time frame นั่นแหละว่ามันเหมาะกับใครอย่างไรนะครับ
ครับ
วันนี้ขอบคุณมากครับคุณจรณเวทครับ